สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับทำงานไม่มีวันเกษียณ บ้าน100 ล้านจิ๊กเนาวรัตน์บ้าน100 ล้านจิ๊กเนาวรัตน์อยู่นานกว่า 20 ปี ชีวิตจุดนี้ไม่ต้องการอะไรแล้ว ขอทำงานไม่มีวันเกษียณ ซึ่งล่าสุดนั้นทุบบ้านหรูทำคอนโดขาย ไม่เคยคิดว่าตัวเองรวย ทั้งๆที่อยู่ในวงการมาก็นานรวยขนาดไหนก็ให้คิดดูได้เลย โดยอดีตนางเอกตัวท็อปอย่างจิ๊กเนาวรัตน์นั้นได้เผยถึงไลฟ์สไตล์ไม่ชอบใช้ของแบรนด์ เติบโตมากับสิ่งแวดล้อมที่ต้องสวยๆงามๆแต่ต้องดูดีตามสไตล์แฟชั่น เสื้อผ้าเราก็เปลี่ยนตลอด แต่ให้ใช้ของแพงแน่นอน ถ้าเขาเอามาให้เราก็เอา แต่ถ้าเกิดให้ซื้อเองไม่เอา เสื้อผ้าที่ใส่อยู่ก็ไม่ได้อยู่ที่ราคา อยู่ที่ไม้แขวนเสื้อ คือเราคนเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใครที่เป็นเหมือนเรา จงเชื่อในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง จิ๊กเนาวรัตน์เผยถึงลูกชาย2คน เจเจ อยู่ที่เมืองไทย และอีกคนคือทีเจ อยู่ที่พอร์ตแลนด์สหรัฐอเมริกา และได้เผยว่าตอนนี้ชีวิตมาถึงจุดที่ไม่ต้องการอะไรแล้ว ต้องการทำงาน ไม่ว่าอายุขนาดไหนก็ต้องทำงาน ใช้สมองโลดแล่นตลอดเวลา และอีกข้อมีเพื่อนได้ แต่ต้องเลือก คนที่จะเข้าไปอยู่ในใจน้อยที่สุด พอประมาณไม่ต้องเยอะมาก เข้าวงการมาด้วยการประกวดนางงามจริงหรือเปล่า จิ๊กตอบว่าใช่ค่ะ ตอนนั้นมาประกวด Miss Audace และก็ได้มงกุฎมาสวยมาก มีเพชรเยอะแยะเลย เห็นว่าหนีพ่อแม่มาประกวดด้วยใช่ไหม จิ๊กเนาวรัตน์ตอบว่าใช่ค่ะ ตอนนั้นมีญาติโทรมาบอกพ่อกับแม่ และต่อว่าว่าทำไมถึงให้ลูกมาประกวด เต้นกินรำกินอะไรแบบนี้ แล้วสมัยก่อนคนโบราณเขาถือมากเรื่องพวกนี้ และคุณพ่อก็เลยรู้จากปากคนอื่น แกโกรธมาก และว่าเช้าว่าเย็นเลยทีเดียว ชีวิตมีพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องความรัก จิ๊กเนาวรัตน์ตอบว่าค่ะ พี่จะบอกว่าคนเราเนี่ยความรักมันไม่สมบูรณ์แบบทุกคนหรอกค่ะ ในโลกใบนี้ ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ